สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องตีตีอีกแล้วนะครับ ผมไปเห็นเว็บซื้อของเว็บ pre-order นะในประเทศไทยนะครับ กับไอ้เครื่องดื่มหน้าผมเนี่ย ผมเห็นน่ะเขาขายนะครับ ขวดหนึ่งเนี่ยสามร้อยเก้าสิบ บาท หรือแบบ สี่ร้อย กว่าบาทอ่ะหนึ่งขวดอ่ะเนี่ยหนึ่งขวดอันเนี้ยผมก็เลยแบบมันคืออะไรอ่ะทำไมมันแพงจังเลยครับ ไปหาดูนะครับที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในอเมริกาเนี่ยแหละ มันก็คือเครื่องดื่มเกลือแร่นะครับ นี่หน้าผมสามอันเนี้ยคือเกลือแร่สองอันนี้คือเครื่องดื่มชูกำลังก็งงนะครับ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยมันหาซื้อง่ายมากนะครับ เครื่องดื่มเกลือแร่ที่อเมริกาเนี่ยที่ดังที่สุดอ่ะมันก็คือ Gatorade คือพอเข้าไปในห้าง Gatorade คือใหญ่มากนะครับ shelf อ่ะเครื่องดื่ม Gatorade เต็มไปหมดเลย แต่ไอ้ Prime เนี่ยมันมีอยู่แค่แบบบล็อกเดียวอะแต่ไม่เป็นไรเพื่อทุกคนนะครับ ผมเลยหาคำตอบมาให้ ว่าไอ้เครื่องดื่ม Prime เนี่ยมันคืออะไร แล้วมันดังได้ยังไงนะครับนะ วันนี้หน้าผมได้มา สาม ขวดเกลือแร่ สอง ขวด Energy Drink เดี๋ยวเราจะมาลอง review นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยไอ้เครื่องดื่ม Prime เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงทำไมมันถึงดังใช่ไหมมันเริ่มจาก สอง คนนะครับ หนึ่งก็คือยูทูบเบอร์คนหนึ่งเป็นคนอเมริกา loganpaul อีกคนหนึ่งก็คือยูทูบเบอร์จากฝั่งอังกฤษ ksi สองคนเนี่ยคือเป็นยูทูบเบอร์ที่ดังมากๆนะครับสองคนนี้มาเจอกันได้ยังไง คืออันดับแรกอะเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ ย้อนกลับไปอะมันก็จะมีรายการมวยสากลนะครับ ที่เอายูทูบเบอร์มาต่อยกันใช่ไหมสองคนเนี่ยก็คือหนึ่งในนั้นนะครับ ที่จะชกกัน เมื่อปี สองพันสิบแปด ที่แมนเชสเตอร์สองคนนี้ก็ชกกันนะครับ ชกไปชกมาพอจบ มันคาใจ อยาก rematch อ่ะก็ไปซ้อมกันมาใหม่ ปี สองพันสิบเก้า ก็กลับมาชกกันอีก ชกไปชกมา เอฟ ซี ก็เริ่มเพิ่มขึ้นเป็น fight หยุดโลกนะครับ เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยการที่เอายูทูบเบอร์มาต่อยกันน่ะแล้วต่อยกันจริงๆนะเขาซ้อมกันจริงๆ มันเป็นสิ่งใหม่นะครับทำให้ดังมากๆ เกิดกระแสคนติดตามเข้าไปอีก ไม่ว่าจะเป็น loganpaul ksi จากที่ดังอยู่แล้วก็ดังขึ้นมาอีก ทีนี้เนี่ยนายทุนเนี่ยท่านหนึ่งเขาเห็นถึงจุดนี้ ว่าทำไมเราไม่เอาสองคนเนี่ยมาโปรโมทหรือมาสร้างสินค้าแล้วขายซะ ในเมื่อสองคนเนี่ยเขามีกลุ่มเป้าหมาย เอฟ ซี ของเขาที่เป็นเด็กๆอ่ะเยอะมากๆครับ แทนที่เขาจะสร้างแบรนด์ก่อนใช่ไหมแล้วจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์เขาไม่ทำเขาไปคุยกับสองคนนี้ว่า เฮ้ย ก็มาร่วมกันเป็นเจ้าของเลยนะครับ มันเลยทำให้แบรนด์เนี่ยมันมีความแบบเป็นตัวตนที่แท้จริงมากกว่า คือ เอฟ ซี เขาคิดว่าสองคนเนี่ยเป็นเจ้าของเด็กๆพวกเนี่ยเขาจะคิดเลยว่ายูทูบเบอร์ที่เขารักมากเนี่ยเป็นเจ้าของทำให้เขาอยากสนับสนุนการเปิดตัวสินค้าของเขาอ่ะเขาประกาศว่าปี สองพันยี่สิบสอง เดือนหนึ่ง จุดสิ้นสุดของสงคราม แล้วก็ขึ้นโปสเตอร์เป็นรูปที่เขาแบบ fight อ่ะจะต่อยกัน ซึ่ง เอฟ ซี ก็คิดว่า เฮ้ย มันอาจจะมี fight ที่ สาม หรือเปล่า จะได้หายคาใจ สองคนนี้ไม่ได้ต่อยกัน มาจับมือแล้วไลฟ์ ไอ จี ว่าเขาเนี่ยจะเปิดตัวสินค้าใหม่ก็คือ Prime
Yes.
Ladies and gentlemen,
Prime, ladies and gentlemen.
Prime Hydration.
ก็เปิดขึ้นมา แล้วทำไมมันถึงดัง เพราะว่าสองคนเนี่ยเขาเป็นยูทูบเบอร์ใช่ป่ะเขาก็แยกย้ายกันไปทำคลิปครับ ไม่ว่าจะโปรโมทปลอมตัวเป็นพนักงานวอลมาร์ทเข้ามาในซูเปอร์ทำให้ เอฟ ซี คลั่งหยิบไปหยิบมาเด็กๆมาต่อคิวนะครับ เอาให้ลิงมั่งล่ะ แกล้งทำเป็นว่าลิงขโมย Prime จากกระเป๋าเขาเหมือนกับว่าขนาดลิงยังอยากกิน Prime เลย เด็กมันก็เชื่อครับ เด็กก็เชื่อ มันก็เลยยิ่งดังเข้าไปอีก พอมันเปิดตัวในอเมริกา หลังจากนั้นเนี่ยมันก็บินใช่ไหม product เนี่ยมันก็ไปที่ยุโรปที่อังกฤษ ก็หนักเข้าไปอีกที่อังกฤษจากห้างสรรพสินค้าอัลดีเนี่ยก็ระเบิดลงนะครับ คนไปต่อคิวแย่งกันต่อยกันนะครับ ตามคลิปที่ขึ้นเลยนะฮะ ก็เลยทำให้มันยิ่งดังเข้าไปอีกทำให้มันเกิดนิยามคำนี้ขึ้นมานะครับ ว่าเครื่องดื่ม Prime เนี่ยมันคือ fast selling beverage all the time ก็คือเป็นเครื่องดื่มที่ขายหมดเร็วที่สุด ผมก็ไม่รู้ว่าเขาขายหมดเร็วจริงหรือเปล่า หรือเขาตั้งใจทำให้มันเกิดไวหนังสือพิมพ์แม่งก็ลงทีนี้ก็ลงกันไปหมดเลยนะครับ ว่า Prime คืออะไรอะไรยังไงนะครับทำให้ราคา resale เนี่ยมันพุ่งไปไกลนะครับ ไม่ไม่ใช่แค่ในอเมริกาหรืออังกฤษนะ ในไทยก็เอาเข้ามาในเกาหลี ญี่ปุ่น สิงคโปร์ อินโดมาเลเซีย ผู้คนบ้าหมดกับเครื่องดื่ม Prime อันนี้ ทั้งๆที่เครื่องดื่ม Prime อันเนี้ยมันคือเครื่องดื่มเกลือแร่นะครับ ที่มันเหมือนเกเตอเรดเลยนะฮะแต่ว่าแต่ว่าความฉลาดของนายทุนเนี่ยที่เขาใช้กลยุทธ์ในการโปรโมทสินค้าทำให้มันมาได้ขนาดเนี้ยและในไทยอ่ะตอนนี้ขวดละสี่ร้อยทุกคน ก็เลยจะนำมา review ให้เพื่อนๆดูนะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมจะมา review เจ้าตัว Prime Hydration หรือเครื่องดื่มเกลือแร่ก่อนรสแรกที่ผมได้มานะครับ ก็คือรส Ice Pop แคลอรี่นะครับ ยี่สิบ กิโลแคลนะครับ ต่อ หนึ่ง ขวดนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ ประโยชน์ประโยชน์เขาก็เคลมไว้ว่าเนี่ยมีวิตามิน บี สิบสอง นะครับ แมกนีเซียม แต่มันเป็นจำนวนที่มันน้อยมากๆอะนะครับแทบจะแบบคือซื้อมาสนอง need อะนะครับ ผมลองชิมให้ดูนะครับ กับเจ้าตัวรส Ice Pop ซึ่งสีอ่ะมันก็เป็นสีขุ่นๆนะครับ กับรส Ice Pop ผมลองชิมเลย รสชาติค่อนข้างแรงนะครับ รสชาติค่อนข้างแรง มันจะไม่เหมือนกับรสชาติของไอติมอ่ะทุกคน ไอติมที่มันเป็นสีประมาณเนี้ยเคยกินป่ะ เนี่ยมันจะเป็นรสชาติอย่างนั้นเลย หวานนำจัดๆนะครับ เด็กๆน่าจะชอบ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันหวานไป กินไปแล้วมันเหนียวคอมากเลยอะเนี่ย กับรสชาตินี้นะ รส Ice Pop สำหรับผมผมให้ห้าเต็มสิบ แล้วก็รสต่อไปนะครับ ที่ผมจะลองนะครับ เป็นรส Tropical Punch เขาต้องถือขวดอย่างนี้นะ เวลาเขาโปรโมทสินค้า ก็เหมือนเดิมครับ ประโยชน์พอๆกันนะครับ เขาเคลมไว้ว่าไม่มี sugar นะ ไม่มีคาเฟอีน เด็กๆกินได้นะครับ อันนี้รส Tropical Punch นี่ สีมันจะเป็นสีแดงๆ ชมพูชมพูนิดนึง Let's go หืมหวานอีกแล้วรสชาติเหมือนกินไอติมอ่ะทุกคน ผมเข้าใจแล้วทำไมเด็กๆถึงชอบ ผมว่าเขามาเจาะกลุ่มตลาดเด็กนะครับ ส่วนใหญ่ Energy Drink เนี่ยจะเป็นนักกีฬาใช่ไหมที่กินกีฬาผมว่าเขาไม่กินรสชาติหวานขนาดเนี้ยสปอนเซอร์ที่เรากินมาตั้งแต่เด็กมันก็ไม่ได้หวานนะครับ เกลือแร่ แล้วก็รสสุดท้ายสตรอเบอรี่เมลอนหรือว่ารสสตรอเบอรี่แตงโม มันจะเข้ากันไหม ลองดู กลิ่นแตงโมกับกลิ่นสตรอเบอรี่อ่ะ ไม่มีเลย เป็นกลิ่นอะไรก็ไม่รู้ เหมือนไอติม นี่ เป็นสีชมพูนะทุกคน เดี๋ยวลองชิมดู อันนี้ค่อยดีขึ้นมาหน่อย ส่วนตัวผมชอบอันนี้มากที่สุดนะครับ มันไม่ค่อยหวาน นะ อันนี้ อร่อยเลย ซึ่งจริงๆ Prime เนี่ย สีกับขวดเนี่ย มันทำมาแบบน่ารักอะ่ะ ให้เด็กๆชอบนะครับ มันมีรสชาติอีกเยอะมากนะครับ เกือบสิบรสอะ่ะ แต่ว่าวันนี้ผมซื้อมาแค่สามรสพอ เพราะขวดหนึ่งก็สองดอลนะครับ ก็เจ็ดสิบบาทแล้วสามขวดก็สองร้อยนะครับ ก็เป็นจะเป็นประมาณนี้สำหรับเครื่องดื่ม Prime ที่มันดังนะครับ เด็กๆอันเนี้ยกินได้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จกับเจ้าตัวเครื่องดื่มเกลือแร่เนี่ย เขาก็เลยขยายตลาดครับ เขาเปิดตัวเครื่องดื่มชูกำลังมาชนกับ Red Bull ทุกคนรู้ใช่ป่ะที่อเมริกา Red Bull ดัง Monster ดังแล้ว Prime อ่ะ มาแล้วครับ มาชนกับตลาดเครื่องดื่มชูกำลัง จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน รสแรกที่ผมได้มาครับ เป็นรส lemon lime นะครับรสมะนาว นี่มันจะเป็นเครื่องดื่มซ่าๆนะครับ นี่ ตัวกระป๋องเนี่ย มันจะมีคาเฟอีนนะครับ คือกินแล้วดีดกินแล้วแบบคึกอะ่ะ เหมือนกิน เอ็ม ร้อย บ้านเราเลย พวกเนี้ย แต่ว่ากระป๋องเขาทำมา มันไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือน เอ็ม ร้อย บ้านเราไง ไม่ได้เหมือน เอ็ม ร้อย เหมือนกระทิงแดง เหมือนคาราบาวแดง เขาทำกระป๋องมาเหมือนแบบกระป๋องน้ำอัดลมนะครับ นี่เราลองมาชิมดู อันนี้อร่อย ผมชอบ รสชาติมันคล้ายๆกับมะนาวโซดาเลยอ่ะอันเนี้ย คือไม่มีความเป็น energy drink น่ะ ถ้าเป็นเมืองไทยพอเรากินพวกแบบ เครื่องดื่มชูกำลังอ่ะ มันจะมีความเป็นแบบยาๆนิดนึงนะ แต่เนี่ยคือเป็นมะนาวโซดา ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน อันนี้ กระป๋องนี้ก็สองดอลนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ผมได้มาเป็นรส blue raspberry นี่ สีฟ้า ลองดู ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นน้ำสีขาวหมดนะครับ แล้วก็ผสมโซดาอัดแก๊สมา ลองชิมดู อืม ผมเข้าใจแล้ว ไอ้พวกเครื่องดื่มชูกำลังอะ target เขาอะกลุ่มเป้าหมายกลุ่มลูกค้าเขาอะผมว่าน่าจะเป็นผู้ใหญ่ เพราะเด็กอะจะไม่สามารถกินได้นะครับ มันอันตรายต่อเด็ก รสชาติอะมันจะเป็นรสชาติที่เหมือนกับความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น คือหวานน้อยนะครับ รสชาติอร่อย ผู้ใหญ่กินแล้วดีกินแล้วชอบแน่นอนผมรับประกัน แต่พวกเนี้ยจะหวานนำเหมือนเหมือนแบบเหมือนกินขนมเหมือนกินน้ำหวานเลย ซึ่งเขาก็ฉลาดเขาก็ได้แบ่งไว้ชัดเจนนะครับว่าอันเนี้ยขายผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มันไม่น่าจะชอบเครื่องดื่มแบบหวานๆแน่นอน ผมสรุปว่าเครื่องดื่ม Prime ที่อเมริกานะครับกระป๋องหนึ่งสองดอลขวดละสองดอลเจ็ดสิบบาทนะครับ ราคาเท่าน้ำเปล่า นะครับ แต่พอมันไปอยู่เมืองไทยเนี่ย ขวดเนี่ยสามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ ผมมองว่ามันเกินไปนิดนึงนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ กับเครื่องดื่มอย่างเงี้ย ผมมองว่ามันไม่คุ้มนะครับ แต่ถ้าใครอยากลองซื้อมาลองก็ได้นะ แต่ควรหาที่ราคาถูกๆนะครับ ถ้า สี่ร้อยเก้าสิบ ผมว่ามันเกินไปนะครับ ส่วนอันเนี้ยถ้าอยู่อเมริกา ถ้าใครชอบกิน Energy Drink ผมแนะนำนะ ผมว่าอันเนี้ยอร่อยกว่า Red Bull นะครับ ไม่หวานเกินไป กระป๋องหนึ่งสองดอลหรือก็เจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ใครที่ดูแล้วชอบไม่ชอบยังไง กดไลค์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ